เดี๋ยวเรามาดูขนมถ้วยฟูของเรากันเลยนะคะ นี่ค่ะ สุกเรียบร้อยแล้ว ฟูสวยเลยนะคะ พอเห็นว่าฟูแบบนี้แล้วเราปิดแก๊สได้เลยค่ะ ตัวนี้ที่วิจัดใส่ลงจานเป็นไงคะ สวยน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ จัดใส่กล่องขายได้เลย บ้านเราสตอรี่ สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมถ้วยฟูนะคะ ในคลิปก่อนเนี่ยวิเคยทำขนมถ้วยฟูไปแล้ว แต่ว่าสูตรนั้นน่ะเป็นสูตรที่ไม่ได้ใส่ข้าวสุกค่ะ ข้าวสุกก็คือข้าวสวยเนี่ยนะคะ ในวันนี้จะเป็นสูตรแบบใส่ข้าวสุก มันก็จะทำให้ขนมถ้วยฟูของเราเนี่ยมีความเหนียวนุ่มขึ้นมาค่ะ จะอร่อยมากกว่าเก่า เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูส่วนประกอบกันได้เลยนะคะ จะทำเป็นถ้วยฟูใบเตยค่ะ ดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดนะคะ ที่จะใช้ทำขนมถ้วยฟูใบเตย พอพูดถึงขนมถ้วยฟูเนี่ยให้นึกไว้เลยว่าใช้แป้งข้าวเจ้าค่ะ นี่นะคะ ในวันนี้ใช้แป้งข้าวเจ้าหนึ่งร้อยกรัมนี่ค่ะ ยี่ห้อของแป้งข้าวเจ้าที่วิใช้ก็นี่เลยค่ะ แป้งข้าวเจ้าคุณภาพดีจากตาปลาไทยห้าดาวนะคะ ตัวนี้หาซื้อได้ง่ายค่ะ ห้างสรรพสินค้าทั่วไป บิ๊กซี แมคโคร โลตัส เซเว่นอีเลฟเว่น และร้านโชห่วยใกล้บ้านก็มีขายนะคะ ตัวต่อมาน้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม ข้าวสวย สี่สิบห้า กรัม น้ำใบเตยคั้นสด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ผงฟู หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา และสุดท้ายยีสต์ค่ะ เป็นยีสต์แห้งนะคะเนี่ยค่ะ มีลักษณะเป็นเม็ดๆอย่างนี้นะคะ ยีสต์แห้ง หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา อันนี้เป็นส่วนประกอบของถ้วยฟูใบเตยนะคะ และก็วิทำไว้อีกชุดหนึ่งนะ เหมือนนี่เลย แต่จะทำเป็นสีขาวค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำในส่วนของน้ำใบเตยในชุดนั้นเนี่ย จะเป็นน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะมาบดข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยที่เราเตรียมไว้เอาใส่กระชอนเลยค่ะ วิธีการบดให้ละเอียดสุดๆเลย ก็คือนำบดในกระชอนนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ลองด้วยกระมัง ใช้ช้อนบดลงไปเลยค่ะ ถ้ารู้สึกว่ามันบี้ยากเนี่ย เราสามารถตักน้ำใบเตยที่เราเตรียมไว้เนี่ย มาใส่ได้นะคะ ใส่เล็กน้อยค่ะ พอให้ชุ่มๆ ให้บี้ง่ายๆค่ะ พอบี้หมดได้อย่างนี้แล้วเนี่ย นี่ค่ะ ข้าวสุกละเอียดของเราจะติดอยู่ที่ก้นกระชอนนะคะ ให้เราขูดลงกะละมังได้เลย แล้วเราก็จะนำส่วนผสมทุกอย่างเนี่ย มาผสมกันรวมกันในกะละมังนี้เลยนะคะ ก็จะมีน้ำใบเตยคั้นสดค่ะ น้ำตาลทราย ผงฟู ยีสต์แห้งนะคะแล้วก็แป้งข้าวเจ้า ใช้มือสะอาดของเราเนี่ยคนขยำทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยค่ะ หรือว่าจะใช้ตะกร้อมือมาช่วยตีก็ได้ค่ะ นี่นะคะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีหมดแล้ว ข้าวสวยแตกตัวหมดแล้ว เราก็จะนำพลาสติกมาแลบปิดไว้ค่ะ แล้วก็พักไว้เป็นเวลา สามสิบ นาทีเพื่อให้ยีสต์ทำงานนะคะ ในส่วนของสีขาวก็ทำเลยนะคะ ทำต่อๆกันไปเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ สีขาวก็คือเปลี่ยนจากน้ำใบเตยเป็นน้ำเปล่าแค่นั้นเอง ตอนนี้แป้งที่เราพักไว้ก็ครบเวลา สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการหยอดลงถ้วยขนมถ้วยฟูกันค่ะ วิธีการที่จะทำขนมถ้วยฟูก็คือการนึ่งนะคะ ตอนนี้วิก็ตั้งน้ำไว้รอแล้วค่ะ อ่ะ อันนี้เป็นเนื้อแป้งของสีเขียวใบเตยนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะก็เป็นสีขาวที่วิทำไว้นะคะ เดี๋ยวเราหยอดสีเขียวใบเตยลงไปก่อน น้ำที่วิตั้งไว้ในหม้อซึ้งไว้รอเนี่ย วิก็ได้นึ่งถ้วยลงไปด้วยเลยค่ะ นี่ยกถ้วยลงมานะคะ พอถ้วยเราร้อนแล้ว เราก็ยกถ้วยลงมาหยอดแป้งค่ะ สาเหตุที่เราต้องนึ่งถ้วยเนี่ย ก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาเราหยอดลงไปเนี่ย เขาโดนความร้อนจากถ้วยใช่ไหมคะ แป้งมันก็จะสะดุ้งนะคะ ทำให้ไม่นอนก้นค่ะ อ่า ก่อนจะหยอดทุกครั้งก็คนค่ะ แล้วก็ตักหยอดลงไปให้เต็มถ้วย อ่ะ อันนี้เป็นสีเขียว เดี๋ยวเราพักแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะเหลือรอบนอกไว้หยอดสีขาวค่ะ นี่ค่ะ เราก็คนก่อน แล้วก็หยอดลงไปให้เต็มถ้วยเหมือนกันเลยค่ะ หยอดครบทุกถ้วยแล้วเราก็นำขึ้นนึ่งได้เลย นี่นะคะ เราจะนึ่งในไฟแรงน้ำเดือดๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเวลา สิบห้า นาทีนึ่งถ้วยฟูต้องนึ่งในไฟแรงนะคะ ขนมของเราจะได้ฟูๆค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขนมถ้วยฟูของเรากันเลยนะคะ นี่ค่ะ สุกเรียบร้อยแล้ว ฟูสวยเลยนะคะ พอเห็นว่าฟูแบบนี้แล้วเราปิดแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาลงจากเตานะคะ แล้วปล่อยไว้ให้เย็นสนิทเลยค่ะ จึงจะแคะออกมาจากถ้วยได้ ตอนนี้ขนมของเราก็เย็นสนิทแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยจะบอกก่อนว่าบางถ้วยเนี่ยมันก็ฟูมากนะคะ บางถ้วยเนี่ยมันก็ฟูน้อย แต่ที่เห็นเห็นเลยในวันนี้เนี่ยคือว่าสีใบเตยเนี่ย มันจะไม่ค่อยฟูเนาะ ส่วนสีขาวเนี่ยฟูสวยมากๆ ฟูสวยทุกดอกเลยนะคะ ก็วิก็เลยวิเคราะห์ว่าไอ้ที่อยู่วงนอกเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นเพราะไฟมันแรง ไฟมันโอบข้างบนอย่างนี้หรือเปล่าเนาะมันก็เลยทำให้ฟูมาก ส่วนตรงกลางเนี่ยก็อาจจะฟูน้อย หรือถ้าจะให้วิเคราะห์อีกอย่างหนึ่งก็อาจเป็นเพราะว่า พักแป้งไว้นานเกินไปจะฟูน้อย เพราะว่าสีขาวเนี่ยทำที่หลังใช่ไหมคะ ตอนผสมแป้งวิทำสีขาวที่หลัง ก็พักไม่ถึง สามสิบ นาทีนะคะ สีขาวประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ วิเคราะห์ได้สองอย่าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าเราทำกินหรือทำขายนะคะ มันก็ทำกินได้ทำขายได้ค่ะ ฟูน้อยฟูมากบ้างในหม้อซึ้งเดียวกันนะคะ ก็จัดสลับคะเขากันไปนี่แหละค่ะ สูตรเดียวกันเลยค่ะ ทั้งสองอันทั้งสีขาวและสีใบเตยนะคะ รับรองว่าสูตรเดียวกัน ฟูน้อยบ้าง ฟูมากบ้าง ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยค่ะ เย็นสนิทแล้วนะคะ วิธีการแกะก็แบบนี้เลย อ่า ดันตรงนี้ก่อนนะคะ ดัน ดัน ให้มันหลุดออกจากถ้วยอะค่ะ นี่ แล้วก็ แล้วก็งัดขึ้นมา นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เนี่ย เหมือนที่เขาขายกันแล้วล่ะค่ะ กลิ่นหอมด้วย สีใบเตยธรรมชาติ เดี๋ยวเรามาแกะสีขาวกันบ้าง วิธีการก็เหมือนกันเลยนะคะ ผลักไป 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 อ่า พอผลักรอบแล้วก็งัดออกจากถ้วยค่ะ ปึ๊บ นี่นะคะ หลุดออกจากถ้วยแล้ว ก็จะได้แบบนี้ หลุดง่ายนะคะ หลุดง่ายๆเลย นี่ค่ะ นำไปจัดลงจาน อ่ะ ฉีกดูเนื้อใน ปึ๊บ นี่ค่ะ เออ นะ ใส่ข้าวสุกแล้วมัน มันมีความเหนียวนุ่มขึ้นมาค่ะ มีความเป็นถ้วยฟู มีความเหนียวนุ่มขึ้นมาค่ะ แล้วรสชาติเนี่ยก็หวานกำลังดีนะคะ อืม อร่อยค่ะ หวานกำลังดี ในส่วนของใบเตยเนี่ย มันจะหอมกลิ่นใบเตยใช่ไหม แต่ในส่วนของสีขาวเนี่ย วิเพิ่มเติมให้หน่อยนะคะ ว่าให้หยดกลิ่นมะลิลงไปสักสองหยดค่ะ เขาจะได้มีกลิ่นนะคะ ตัวนี้ที่วิจัดใส่ลงจานเป็นไงคะ สวยน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ จัดใส่กล่องขายได้เลย หรือว่าใครไม่ทำขายเนี่ย จะทำกินเองหรือทำไปถวายพระที่วัดก็เหมาะมากๆเลยค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้วิก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ